แชทหลุด ทู สิราษฎร์ พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไว้แบบนี้ เป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากในตอนนี้สำหรับเรื่องราวความรักที่จบลงไประหว่างสาวพลอยหอวังและทู สิราษฎร์ ที่หลังจากนิ้งชัญญาได้ออกมาเคลื่อนไหวโต้กลับไม่ใช่มือที่สามอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นมานานแล้ว อยากให้ทุกคน move on นิ้งย้ำสถานะตนและทูเป็นได้แค่เพื่อนกัน เคลียร์ประเด็นพี่พลอยแล้วด้วยล่าสุดทางด้าน เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปด ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพแชทจากหนุ่มทูที่ระบุว่าที่จริงแล้วเรื่องมันซับซ้อนกว่านี้ แต่ผมไม่รู้จะพูดยังไง พูดไปก็เหมือนแก้ตัว มันไม่ควรจะเกิดเถิดขนาดนี้ ซึ่งงานนี้ก็ต้องจับตารอดูต่อไปค่ะว่าหนุ่มทูจะออกมาชี้แจงขยายความเรื่องนี้ยังไงหรือไม่อย่างไร